สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนเมื่อนี้เขามาหอดงานแต่เวียงแต่เวนเพราะว่าเราจะมีจับฉลากกันนะคะ วันนี้ค่ะอยู่ที่บ้านเพชรนครนะคะ วัดบ้านเพชรนคร ชมฟรีสอดแจงมิซอแอนอรดีพร้อมนะคะ มาจับสลาก เอาสลากมาลงทะเบียนรอจับฉลาก ตอนเย็นเรามีนัดจับสลากกันนี่ไม่ไม่นี่ละพี่น้องหกโมงแรงนี่นะคะ มีไรสดพร้อมพร้อมสิไรสดให้ชม จากเอเย่นเซ็กโซโฟนนะคะ จ้างเรียนใช้เลยเด้จ้างเรียนใช้เลยโอ้ยพี่น้องเมืองเมืองเมืองเลยโอ้ยเขามานอนเฝ้ากัน เขามานอนเฝ้ากัน เขามานอนเฝ้ากันเมืองเมืองเมืองเนี่ย
ไปซื้อแนวกิน้
โอ ยบ่ค่ะบ่แม่นค่ะมานอนเฝ้าค่ะ โอ้ยมานอนเฝ้ากัน โอ้ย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 
เอาคนเขาก็หักกันเขาก็มานอนเฝ้ากันนั่นแหละเนาะ
เออธรรมดาล่ะ แนวคนมากันเนาะแนวคนมากันก็มานอนเฝ้ากันล่ะพี่น้องเนาะโอ้ยหลักฐานไอ้โคโลอยู่นี่ล่ะพี่น้องโอ้ย
ไปซื้อของกินพี่แจ๊ค
แจ็คได้อะไรอ่ะ
ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ มานอนเฝ้าเขา ฉันรู้อยู่
ปิดไปกันปิดไปกันอย่าปิดไป
อืม โอ้ยปิดไปเลยครับกับว่ามิดหรอก
ได้ได้ของขวัญได้ของพี่แจ็คเอาอะไรมา
เอาเนื้อวัวมา
โอ้ย
จูงวัวมาตัวหนึ่งเลยมึง
พี่ลิติ
เออ
พี่นี่อายุ
ฮะนี่บรรยากาศการจับฉลาก
ว่าในเรื่องกับในเมืองมันมีอย่าง
เออ
ถ้าน้ำผุดอะต้องอยู่คอนสารวันที่เรารำเมื่อวาน
เหรอ
อะล้ำตำบลชีล้อมบอกไปอันนั้นสิน้ำตกตาดโตนสิ
อันนี้คือพนักงานอ่ากรรมการนะคะ กรรมการการจัดงานคืนนี้
มาอวดอวดให้ซื้อ
มึงจะมาอวดหัวอย่างมันมีซื้อมึงอยู่จ้า
กามีอยู่คอยก็เลยมาหาเพื่อนซื้อกับ
บ้านฮักเอลเอ็น
คอยบ่บายบ่หยัง
เงินสดสองรางวัล
เอาใช้ฟิลเตอร์ว่าคำนี้
บอครับ
ว
หน้าแหล่เป็นแหล่เลยไง
ี ไม่ได้จำออก สองรางวัลเนาะ
มึงอยากให้เขามาทวงกันมาไล่มึงคืนเด้อโจ๊กเกอร์
ออกกล้องพอดีว่า ผู้ใด
ของของขวัญกองไอ้เล่เลยครับ เยอะมากเลย หลายหลายหลายเยอะพี่น้อง นี่คือของขวัญบรรยากาศ เอ้า
หักใส่หัวโลโลด
จะลมจ่วงก็มาแล้วติ
มาค่ะ
มาฮอตแล้วบ่เมื่อคืนนี้ลำจะใส่นะ
เมื่อคืนนี้อยู่สุพรรณบุรีโรงโม่หิน
สุพรรณบุรี ใกล้ๆหนึ่ง
นั่นเออเอาไปนู่นเร็วๆแก่ตันหาเถียงกันเพิ่นอยากกูใส่กันได้แต่เดี๋ยวสองคนกับแม่นมสองคน
เนี่ย ผู้ใดเจ้าได้ข่อย เจ้าว่าโอ
เป็นไดเป็นตาดาบ่
้ยเออ มันเป็นตั้งเป็นญาติ
ตันหากลับเป็นคนที่แบบว่าล่าขี้เข่าแล้วก็บ่อยู่สมเข่า
เจ้ากระจกซองวะนี่หาว่าสะท้อนกลับมาหาเจ้า
บัวข่อยบ่ได้ดันหาคนแต่คนแรก
เออเออโอ้ยโอ้ยอีเถ่าล่าขี้ตัดหากลับ เถ่าแล้วมายุสมเถ่าเออ
ใส่อันนี้
เออ
ใส่อั นี่นี่
ใช่ยัง
จับฉลาก
บอ
เร็วเร็วเอินได้เร็วเร็ว
เรียบร้อยแล้ว
เออยังคนมาได้หมาอยู่เออฉันมาพ่อมันยายอาร์ตนี่นี่ฉันมาพ่อมันยายอาร์ตเพื่อนเราไปอยากให้ผู้ฉันมาพร้อมกันเพราะว่ายันฉันว่าเพื่อน
โอ้หัวหน้าบ่อยากให้สูงไหม
เออกันซีนด้วยเนอะนี่ มานำกันมาได้เลย
โอ้
ยันบอกพื้น
สาดเต็มเดินหน้าเวทีแล้วพี่น้องเอ้ยสาดหลายแห้ง
ตี
ชมฟรีเด้
เอาโอ้สับปะเมียนเนาะมือแรงถ้าบอกคนสิรวดบัตรมันเป็นยัง
นั่นดิ เอามาจับสลากนำกันนะพี่น้องเด้อ